สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอกสาร 2 ชิ้นที่ต้องบอกว่ามาจากคนละโลกกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือดูเผินๆแล้วหาจุดร่วมกันแทบไม่เจอเลย
ชิ้นหนึ่งเป็นบทวิเคราะห์เชิงลึกเลยนะครับ เกี่ยวกับกลยุทธ์การเผยแผ่ศาสนาพุทธที่มีอายุยาวนานกว่า 2,500 ปี
ส่วนอีกชิ้นเป็นบทความธุรกิจสมัยใหม่จ๋าเลยค่ะ เป็นเรื่องโมเดลฟาร์มไก่ไข่ของ CP ในประเทศจีน
ครับ ฟังดูแล้วไม่น่าจะมาอยู่บนโต๊ะเดียวกันได้เลยใช่ไหมครับ
เหมือนน้ำมันกับน้ำเลยค่ะ อันนึงเรื่องความเชื่อ เรื่องจิตวิญญาณ อีกอันคือธุรกิจผลกำไรล้วนๆเลย
แต่ว่านี่แหละครับคือภารกิจของเราในวันนี้เลย คือเราจะมาลองสืบหาดูว่า ภายใต้ความแตกต่างที่มันสุดขั้วขนาดนี้เนี่ย มันมีรหัสบางอย่างที่เหมือนกันซ่อนอยู่หรือเปล่า
เป็นรหัสของความสำเร็จที่ยั่งยืน
ใช่ครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า หลักการที่ทำให้คำสอนอยู่มาได้เป็นพันๆปี กับหลักการที่สร้างธุรกิจให้โตไปพร้อมกับชุมชนได้เนี่ย มันมีจุดร่วมที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง
เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเลยนะคะ เพราะว่า
อืม
มันเหมือนบังคับให้เราต้องมองทะลุเปลือกนอกของเรื่องราวไปเลย
ครับผม
คือไม่ว่าจะเป็นศาสนาหรือธุรกิจเนี่ยจริง ๆ ก็ต้องการการเติบโตแล้วก็ความยั่งยืนทั้งคู่นะคะ
อืม
แต่ว่าวิธีการกับเป้าหมายสุดท้ายอาจจะต่างกัน สิ่งที่เราจะมาค้นหากันวันนี้ก็คือกลไกที่มันอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทั้งสองเรื่องนี้ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มแกะรหัสจากเอกสารชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับ งานวิชาการที่ชื่อว่า ต้นแบบการบริหารจัดการเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ค่ะ
สิ่งแรกที่ผมอ่านแล้วสะดุดตาเลยก็คือ เขาไม่ได้มองศาสนาพุทธในมิติของความศรัทธาอย่างเดียวนะครับ แต่เขาวิเคราะห์เหมือนกับว่าเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกเลย
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือเอกสารชี้ว่าการที่ศาสนาพุทธยืนหยัดมาได้ถึง 2,500 ปีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือปาฏิหาริย์นะคะ
ครับ
แต่มันมีรากฐานมาจากการวางกลยุทธ์ที่ชัดเจนมาก ๆ ตั้งแต่แรกเลย มีการอ้างถึงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งถ้าเราลองถอดรหัสออกมาเป็นภาษาการจัดการสมัยใหม่
เหมือนเป็น business plan นะครับ
คล้าย ๆ อย่างนั้นเลยค่ะ มันก็คือ Mission Vision แล้วก็ Core Values ขององค์กรดีๆ นี่เอง เป็นเหมือนแผนแม่บทที่บอกทั้งเป้าหมายสูงสุด แล้วก็แนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนมาก
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลย แล้วในเอกสารก็เชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับทฤษฎีการจัดการสมัยใหม่ ที่เรียกว่าภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง หรือ transformational leadership
ๆ อืม คำนี้ได้ยินบ่อย
ใช่ครับ ในวงการธุรกิจนี่ฮิตมากเลย
ๆ ถูกต้องค่ะ คือแก่นของผู้นำลักษณะนี้จะไม่ใช่แค่ผู้จัดการที่คอยสั่งงานหรือควบคุมนะคะ
แต่เป็นการสร้างแรงผลักดันจากข้างในทีม
ใช่ค่ะ เป็นผู้นำที่สร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายในทีมเลย ซึ่งมันจะมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 4 อย่าง อย่างแรกคือสร้างแรงบันดาลใจหรือ inspirational motivation คือทำให้ทุกคนเห็นภาพเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็อยากจะเดินตามไปด้วยกัน
ครับ
2 คือการทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี 3 คือการกระตุ้นทานปัญญา คือท้าทายให้ทีมคิดนอกกรอบ ลองผิดลองถูกได้
และสุดท้าย
และสุดท้ายค่ะ คือการคำนึงถึงความเป็นปัจเจกบุคคล หรือ individualized consideration พูดง่ายๆก็คือการใส่ใจแล้วก็พัฒนาคนในทีมแบบตัวต่อตัวเลย เป็นเหมือนโค้ชหรือพี่เลี้ยงอะค่ะ
แต่ก็อาจจะมีคนแย้งได้นะครับว่า ภาวะผู้นำแบบ transformational leadership ในโลกธุรกิจจริง ๆ เนี่ย สุดท้ายเป้าหมายก็เพื่อผลกำไรสูงสุดของบริษัทอยู่ดี
ค่ะ
มันจะเอามาเทียบกับการเผยแผ่ศาสนาที่เป้าหมายคือการหลุดพ้นจากทุกข์ได้จริง ๆ เหรอครับ มันดูจะคนละเรื่องกันเลยนะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วนี่ก็คือจุดที่เอกสารชิ้นนี้น่าสนใจมากๆเลย คือเขาไม่ได้บอกว่ามันเหมือนกันทุกอย่างนะคะ แต่ชี้ให้เห็นว่ากลไกในการขับเคลื่อนคนเนี่ย มันคล้ายกันมาก
อ๋อ กลไกเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าเป้าหมายสุดท้ายจะเป็นกำไรหรือนิพพาน การจะทำให้คนกลุ่มใหญ่เคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเต็มใจและเต็มศักยภาพได้เนี่ย มันต้องใช้พลังจากข้างใน ไม่ใช่การบังคับจากข้างนอก
ครับ เข้าใจละ
แรงบันดาลใจให้ทีมทุ่มเทเพื่อเป้าหมายขององค์กร ในขณะที่หลักธรรมก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนอยากพัฒนาตัวเอง คือทั้งสองอย่างมันคือการยกระดับผู้ตามให้กลายเป็นผู้นำในทางของตัวเองเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมองที่วิธีการสร้างการมีส่วนร่วมและการเติบโตของผู้คน ซึ่งเป็นหัวใจที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งไอเดียเรื่องการพัฒนาคนสร้างพลังจากข้างในนี่แหละครับ ที่ทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงในบทความชิ้นที่ 2 ของเราเลย ที่เปิดมาด้วยสุภาษิตจีน
อ๋อที่ว่า
ให้ปลาหนึ่งตัว เขามีกินวันหนึ่ง สอนเขาจับปลา เขามีกินตลอดชีวิต
นั่นเลยค่ะ
มันคือการพัฒนาคนเหมือนกันเป๊ะๆเลย งั้นเราลองข้ามไปเจาะลึกโมเดลธุรกิจของ CP กันดีกว่าครับ ว่าเขาสอนจับปลากันยังไง
ได้เลยค่ะ นี่คือหัวใจของทฤษฎี 3 ประโยชน์ของคุณธนินท์เจียรวนนท์ที่บทความพูดถึง ซึ่งมันพลิกวิธีคิดของโลกทุนนิยมไปเลยนะคะ
พลิกยังไงครับ
คือปกติเราจะคิดว่าบริษัทต้องมีกำไรก่อน แล้วค่อยคืนสู่สังคมใช่ไหมคะ แต่ทฤษฎีนี้บอกว่าประโยชน์ต้องเกิดกับประเทศชาติเป็นอันดับแรก
โห
ประชาชนต้องได้ประโยชน์เป็นอันดับ 2 แล้วบริษัทถึงจะได้ประโยชน์เป็นอันดับ 3
ฟังดูสวยหรูมากเลยครับ แต่ในทางปฏิบัติมันเป็นไปได้จริงๆเหรอครับ บริษัทเอกชนที่ไหนจะยอมขาดทุนเพื่อให้ประเทศกับประชาชนได้ก่อน
ตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อค่ะ แต่นี่คือจุดที่กรณีศึกษาโครงการไก่ไข่ 3 ล้านตัวที่เมืองผิงกู่ ประเทศจีน เข้ามาเป็นคำตอบที่ชัดเจนมาก
ครับ
โครงการนี้ไม่ใช่แค่ CSR สวยๆ ที่เอาเงินไปบริจาคแล้วจบนะคะ แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจที่ยั่งยืน และช่วยเหลือคนได้อย่างแท้จริงเลย
โอเคครับ ฟังดูน่าสนใจมาก โมเดลนี้มันทำงานยังไงครับ คือฟาร์มขนาดใหญ่ขนาดนี้เกษตรกรที่ยากจนจะเอาเงินจากไหนมาลงทุนสร้างครับ
นั่นคือจุดที่ต้องบอกว่าอัจฉริยะที่สุดของโมเดลนี้เลยค่ะ คือธนาคารเป็นคนให้กู้
อ้าว แล้ว
แต่คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วเกษตรกรที่ไม่มีหลักทรัพย์สินเนี่ย จะเอาอะไรไปค้ำประกัน หรือว่าจะผ่อนจ่ายคืนยังไงไหวใช่ไหมคะ
นั่นสิครับ ติดตั้งแต่ก้าวแรกเลย
โมเดลนี้แก้ปมนั้นด้วยการประสานงาน 3 ฝ่ายค่ะ คือ CP รัฐบาลจีนแล้วก็ธนาคาร
สามประสานเลย
ใช่ค่ะ 1 CP เข้ามาเช่าที่ดินจากเกษตรกรทำให้เกษตรกรมีรายได้ก้อนแรกทันที แล้วก็ใช้เงินก้อนนี้แหละค่ะ ไปทยอยจ่ายคืนเงินต้นให้กับธนาคาร
อ๋อ
2 คือรัฐบาลจีน ซึ่งปกติก็ต้องจ่ายเงินอุดหนุนคนยากจนเป็นรายเดือนอยู่แล้ว ก็เปลี่ยนวิธีใหม่ค่ะ คือนำเงินสงเคราะห์ก้อนนั้น มาจ่ายเป็นดอกเบี้ยเงินกู้แทนเกษตรกรโดยตรงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ หมายความว่าเอาเงินที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว มาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่งอกเงยขึ้นไปอีกเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ แทนที่จะให้แล้วหมดไป ก็เอามาสร้างสินทรัพย์ให้เขาแทน เกษตรกรก็เลยแทบไม่ต้องแบกรับภาระอะไรเลยในช่วงแรก
โห คิดได้ยังไงเนี่ย
ยังไม่หมดนะคะ CP ก็รับประกันการรับซื้อผลผลิตทั้งหมดในราคาที่เป็นธรรมด้วย
โอ้โห ครบวงจานเลย
ทำให้เกษตรกรมีความมั่นคงทางรายได้มาก ๆ พอครบสัญญา 10 ปีหนี้สินกับธนาคารก็หมดไป เกษตรกรก็กลายเป็นเจ้าของฟาร์มที่ทันสมัย มูลค่ามหาศาลนั้นเต็มตัวเลยค่ะ
สุดยอดเลย
นี่คือการสอนจับปลาที่ไม่ใช่แค่ให้ความรู้ แต่สร้างเครื่องมือและสร้างระบบนิเวศให้เขาจับปลาได้จริง
พอฟังแบบนี้แล้วขนลุกเลยครับ ไม่เคยคิดเลยว่ากลไกทางการเงินจะถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาความยากจนได้อย่างสร้างสรรค์ขนาดนี้
ๆ ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เรามีภาพที่ชัดเจนของทั้งสองเรื่องแล้ว ทั้งหลักการผู้นำในพุทธศาสนา แล้วก็โมเดลธุรกิจที่ผิงกู่คำถามสำคัญก็คือ แล้วเส้นด้ายที่ร้อยเรียงสองเรื่องที่ดูต่างกันสุดขั้วนี้ไว้ด้วยกันเนี่ย มันคืออะไรครับ
สิ่งที่น่าทึ่งคือ ปรัชญาแกนกลางที่คล้ายกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ คือทั้งสองแนวทางต่างเข้าใจในสิ่งเดียวกันว่า การจะทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ยั่งยืนและได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงเนี่ย
ครับ
มันจะมาจากการยัดเยียดจากบนลงล่าง หรือการให้แบบสงเคราะห์อย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ถ้าเราลองถอดรหัสดูจะเห็นจุดเชื่อมโยงชัดๆ เลยค่ะ
อย่างแรกที่ผมนึกออกเลยนะ คือเรื่องวิสัยทัศน์และเป้าหมายร่วมครับ
อืม ยังไงคะ
คือในทางศาสนาก็คือการตั้งเป้าหมายสูงสุดไว้คือการพ้นทุกข์ ทุกคนมีภาพเดียวกัน ในขณะที่โมเดลของ CP ก็คือการสร้างเป้าหมายร่วมกันว่า ในอีก 10 ปีข้างหน้า เกษตรกรจะต้องเป็นเจ้าของกิจการ
และหลุดพ้นจากความยากจนให้ได้
ใช่เลยครับ ทุกฝ่ายทั้งรัฐบาล ธนาคาร บริษัท และก็เกษตรกรเอง ต่างก็มองไปที่ภาพเดียวกันหมด
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ นั่นคือจุดแรกที่สำคัญมาก และมันก็นำไปสู่จุดที่ 2 ที่เกี่ยวเนื่องกันเลย คือการสร้างพลัง ไม่ใช่การสร้างการพึ่งพิง หรือ empowerment over dependency
อ๋อ
แนวทางของพุทธศาสนาจะเน้นการสร้างปัญญา ให้คนเข้าใจโลกตามความเป็นจริงด้วยตัวเอง
ไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันไปอย่างงมงาย
ถูกต้องค่ะ คือไม่ได้ให้พรวิเศษ แต่ให้วิธีคิดและเครื่องมือในการพัฒนาตนเอง
อ๋อ ซึ่งมันก็เหมือนกับโมเดลที่พิงกุเป๊ะๆเลย คือเขาไม่ได้ให้เงินเกษตรกรไปใช้ฟรีๆ แต่สร้างระบบที่ทำให้เกษตรกรได้เรียนรู้ ได้ลงมือทำจนสุดท้าย
ยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง
ใช่ครับ เป็นเจ้าของกิจการได้ ไม่ต้องรอรับเงินช่วยเหลือไปตลอดชีวิต ทั้งสองเรื่องเลยเน้นการสร้างความสามารถจากภายในเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ และเมื่อมีความสามารถแล้วก็ต้องมีสภาพแวดล้อมที่เกื้อหนุนด้วย นี่คือจุดเชื่อมโยงที่ 3 ค่ะ คือการสร้างระบบนิเวศที่เกื้อหนุนกัน
Supportive Ecosystem
ค่ะ โครงการไก่ไข่ที่ผิงกู่ไม่ได้มีแค่ฟาร์มไก่นะคะ แต่มันเป็นเศรษฐกิจครบวงจรเลย คือ CP ไปสร้างโรงงานอาหารสัตว์อยู่ใกล้ๆ เพื่อลดต้นทุนขนส่ง
ครับ
แล้วมูลไก่จากฟาร์มก็ถูกนำไปทำเป็นปุ๋ยออร์แกนิก ส่งขายให้เกษตรกรสวนผลไม้ในพื้นที่ใกล้เคียงต่ออีกทอดหนึ่ง ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ
ในขณะที่งานวิจัยทางพุทธศาสนาก็เสนอโมเดลที่เรียกว่า M-Link
ใช่ค่ะ
ที่พูดถึงการบูรณาการระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน เพื่อสร้างระบบนิเวศที่แข็งแกร่งสำหรับการเรียนรู้ ไม่ใช่ปล่อยให้วัดเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ โรงเรียนเป็นเรื่องของเด็ก แต่ต้องทำให้ทุกส่วนทำงานเชื่อมกัน
ท้าย นั่นคือการสื่อสารและการปรับตัว
อืม
งานวิจัยชี้ชัดเลยว่าการเผยแพร่หลักธรรมในยุคนี้จะใช้วิธีเดิมๆไม่ได้แล้ว ต้องรู้จักใช้สื่อสมัยใหม่ ใช้นวัตกรรม เพื่อเข้าถึงคนรุ่นใหม่ ซึ่งมันก็คือการปรับตัว
เช่นเดียวกับที่ CP ไม่ได้ใช้โมเดลธุรกิจแบบเดิมๆ แต่คิดค้น นวัตกรรมทางการเงินและธุรกิจแบบใหม่ขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาสังคมที่ซับซ้อน
เป๊ะเลยค่ะ
พอพูดถึงเรื่องการสื่อสารนะครับ ในเอกสารวิชาการนี้ลงลึกเรื่องนี้ไว้ละเอียดมาก มีการอ้างอิงแบบจำลองการสื่อสารของ Wilbur Schramm ที่บอกว่ากระบวนการสื่อสารมันไม่ได้มีแค่ผู้ส่งกับผู้รับ
ค่ะ
แต่มันมีเรื่องของการเข้ารหัส สัญญาณ การถอดรหัส ซึ่งถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ วิธีการที่เราส่งสารออกไปนั้นสำคัญไม่แพ้เนื้อหาของสารเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันทำให้เราเห็นว่าการสื่อสารในสองเรื่องนี้มีรูปแบบที่ทรงพลังต่างกัน
ต่างกันยังไงครับ
สำหรับการเผยแผ่ศาสนาคือ การใช้การสื่อสาร การเทศน์ การสอน หรือการโน้มน้าวใจ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับความรู้ ความรู้สึกและพฤติกรรมของผู้รับสารอย่างแท้จริง
ไม่ใช่แค่การท่องจำเฉย
ไม่ใช่ค่ะ แต่ต้องทำให้เกิดความเข้าใจลึกซึ้งจนนำไปปฏิบัติได้จริง
ๆ แล้วในกรณีของ CP ล่ะครับ การสื่อสารของเขาคืออะไร ในเมื่อเขาเป็นบริษัทที่เน้นการกระทำไม่ใช่การพูด
และนั่นคือคำตอบเลยค่ะ ในโมเดลของ CP การสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดก็คือตัวโมเดลธุรกิจนั่นเอง
โห
มันคือการสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยนะคะ มันสื่อสารถึงความไว้ใจ การเป็นหุ้นส่วนและวิสัยทัศน์ระยะยาวที่ชัดเจนให้กับทั้งรัฐบาลและเกษตรกร
เข้าใจละ
ความสำเร็จของโครงการที่จับต้องได้ เกษตรกรที่ลืมตาอ้าปากได้จริง ๆ นั่นคือสารที่ดังและทรงพลังกว่าคำโฆษณาใด ๆ เลยค่ะ มันคือการ show don't tell ที่สมบูรณ์แบบ
โห เป็นการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากครับ สรุปแล้วจากการเจาะลึกของเราวันนี้ ได้เห็นความทับซ้อนที่น่าประหลาดใจจริง ๆ นะครับ ระหว่างกลยุทธ์การเผยแพร่ความเชื่ออายุกว่า 2,000 ปี กับกลยุทธ์ธุรกิจสมัยใหม่
ค่ะ
ทั้งสองเรื่องต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า กุญแจสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน มันไม่ได้อยู่ที่ว่าอะไรที่เรานำเสนอ แต่สำคัญกว่านั้นคือ วิธีการที่เราสร้างระบบที่มอบพลังให้กับผู้คน และสร้างคุณค่าร่วมกันขึ้นมา
ใช่ค่ะ และนั่นก็นำมาสู่ข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ในงานวิจัยได้เสนอโมเดล M-Link เพื่อเป็นแนวทางปรับปรุงการเผยแผ่ศาสนาให้เข้ากับยุคสมัย
ครับ M-Link
ซึ่งตัวย่อ MLINK ก็มาจาก Management คือการจัดการ Learning การเรียนรู้ Innovation นวัตกรรม และ Network ที่แปลว่าเครือข่ายค่ะ
ซึ่งถ้าเราลองเอาคำซีดีคำนี้ไปจับกับโมเดลที่ผิงกู่ มันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับ
ยังไงคะ
Management ก็คือการบริหารจัดการฟาร์มที่ทันสมัย Learning คือการถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกร Innovation คือนวัตกรรมทางการเงินที่คิดขึ้นมา และ Network ก็คือเครือข่ายความร่วมมือระหว่างรัฐ เอกชน และประชาชน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ กรณีศึกษาของ CP ก็คือการนำหลักการในทฤษฎี M-Link มาปฏิบัติจริง จนประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมให้เห็นกันจะๆมันจึงเกิดเป็นคำถามสุดท้ายที่ท้าทายความคิดของเราอย่างยิ่งเลยว่า
นั่นสิครับ
ในเมื่อโมเดลธุรกิจสามารถสร้างระบบนิเวศที่ยั่งยืนทางการเงิน และสร้างคนไปพร้อมกันได้สำเร็จแล้ว
ครับ
จะเป็นไปได้หรือไม่ที่สถาบันทางศาสนา หรือองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์ต่างๆ จะสามารถนำโมเดลลักษณะนี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับภารกิจของตนเองในระยะยาว
โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแค่เงินบริจาคอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ต้องพึ่งพาเพียงเงินบริจาคแบบดั้งเดิมเพียงอย่างเดียว
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ คือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้รับบริจาค มาเป็นผู้สร้างระบบที่สามารถหล่อเลี้ยงตัวเองได้ นี่อาจจะเป็นก้าวต่อไปของการเผยแพร่ที่ยั่งยืนในศตวรรษที่ 21 ก็เป็นได้นะครับ